สวัสดีครับ กรกตเกตุแก้วครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ไปดู ทหารพรานการตอนตอนที่เขาฝึกนะครับ ตอนที่ผมฝึกหน่วย ทหารพรานหลักสูตรพรานพิฆาตครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยของเรานะครับ ว่ามีความโหดเหี้ยมหรือว่ามีการยุทธวิธีเป็นแบบไหนนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปติดตามกันเลยนะครับผม อันนี้คือ หลักสูตรพรานพิฆาต เป็นหน่วยรบพิเศษแห่งทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยของเรานะครับ เป็นการฝึกที่ค่อนข้างจะโหดแต่ว่าเราจะโหดด้านยุทธวิธีนะครับเราจะไม่ได้เตะต่อยกันแต่ว่า ยุทธวิธีของเราจะต้อง แกร่งจริงๆจึงจะผ่านนะครับอันนี้คือหลักสูตร พรานพิฆาตเป็นหลักสูตรจู่โจมพิเศษของทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยซึ่ง เราต้องคลานนะครับถอดเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะ คลานผ่านสนามเขาเรียกว่า เปรียบเหมือนสนามรบของเรานะครับเพราะว่ามันจะ สิ่งกีดขวางต่างๆที่เราจะผ่านไปเนี่ยมีทั้งลวดหนาม มีทั้งขวากมีทั้งหลุมระเบิดที่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ มีอุปสรรคมากมายนะครับที่จะขวางมันให้เขาจะทำให้เหมือนกับว่าเราอยู่ในสนามรบจริงๆนะครับเพราะว่า ขณะที่เราคลานจากตรงนี้ไปสุดสุดท้ายตัวนั้นมันจะเป็นระยะทางประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตร แล้วก็ด้านบนก็จะมีปืนกลนะครับปืนกลเราก็จะยิงมา สามสี่ ป้อมจะยิงเลี่ยๆซึ่งถ้าเราไม่ยืนมันก็ไม่ถูกเราหรอกมันจะยิงสูงขึ้นไปประมาณแค่หัวเราถ้าเรายืนนะครับ แต่เราต้องทำเวลาให้ได้ตามกำหนด เพราะว่าเราจะต้องผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆที่เราไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลุมขวากเป็นหลุมระเบิด เป็นลวดหนามที่เราจะต้องลอด ผ่านลวดหนามไปนะครับ ก็ กว่าจะจบ กว่าจะไปถึงจุดหมายก็รับรองว่าเลือด เลือดอาบตัวกันแล้วกันนะครับ <laughs> ก็คือฝึกเพื่อให้เราเกิดความ ยังไงล่ะอดทนแล้วก็เปรียบเสมือนสนามรบจริงๆซึ่งทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยฝึกนะครับ มันก็ เราจะเน้นเน้นหนักว่าสมมติว่าเราคลานไปเนี่ย ลูกปืนหาลูกปืนกำลังพุ่ง เฉียวพวกเราไปเนี่ยคือมันมาเป็นเขายิงเป็น เป็นออโต้นะครับสามสี่กระบอกปืนกลอ่ะตึ้ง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 มันก็จะยิงไล่ลงมาไล่ลงมา เราก็จะคลานผ่านสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆผ่านลวดหนามลอดลวดหนามไปต้องคลานแบบนี้แหละครับลอดลวดหนามไปลวดหนามมันจะติดพื้นเลยนะครับเราต้องใช้ปืนเนี่ยดันขึ้นมา แล้วก็ผ่านลวดหนามไปปุ๊บมันก็จะมีหลุมระเบิด อยู่ทั่วไปเลยนะครับเขาเขาจะกดหลุมระเบิดตื้มตื้มตื้ม ให้เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในสนามรบ เราจะเกิดความเคยชิน นะครับเหมือนกับเราอยู่ในสนามรบจริงๆว่าเราจะทำยังไงนะครับ แล้วก็จะมีถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับเราไปหยุดคลานไปใกล้หลุมระเบิดซึ่งมันเป็นระเบิด ที เอ็น ที ที่อยู่ในหลุม ถ้าหากเราไม่ไม่ไม่ชะโงกหน้าลงไปที่หลุมมันมันก็ไม่มีอันตรายนะครับนอกจากมีเสียงดัง แต่ถ้าหน้าเราเราหลงไปถูกตรงไอ้ ตรงหลุม เหนือหลุมตรงระเบิดขึ้นมามันก็มีสิทธิ์ที่จะตายหรือว่าตาบอดนะครับ เพราะมันคือระเบิด ที เอ็น ที จริงๆทุกคนก็จะต้องคลานทำเวลาไปในขณะเดียวกันปืน ปืนเราจะยิงลงมาเรื่อยๆยิงยิงยิงไล่นะครับจากที่สูงๆเหนือหัวเรา ที่เรายืนเขาก็จะยิงลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าพวกเราจะต้องคลาน ทำเวลาให้ได้ตามกำหนดเขาจะกำหนดเวลาว่า เวลาขนาดไหนขนาดไหนเราจะไปถึงไหน ถ้าเราทำเวลาไม่ได้นะครับ เราก็จะถูกลูกปืนที่เขายิงไล่ลงไล่ลงกดลงกดลงมาถูกพวกเรานะครับซึ่ง งานนั้นนะครับผมไปฝึกนี่ก็ผมก็ buddy ผม ผมกับ buddy เนี่ย คลานไปทำเวลาไม่ได้นะครับ เพราะว่าอุปสรรคมันเยอะอย่างที่เห็นนะครับทั้งขวากทั้ง ลวดหนามทั้งอะไรต่างๆทำให้ลูกปืนที่เขายิงกดลงกดลงอ่ะถูกเพื่อนผมนะครับ ถูกขาขาเกือบขาดน่ะ ขาเกือบขาดจะได้ปลดพิการเลยนะครับ พิการขณะที่กำลังฝึก <laughs> มันยังไม่ได้รบเลยอันนี้คือเรื่องจริงครับเพื่อนผมคนนี้ก็คือ ชื่อว่า ปริญญา เขาอยู่แถวตะขบลำพระเพิงนะครับซึ่งตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลยนะครับไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้คือหลักสูตรนะครับนอกจากตรงนี้แล้วครับในเวลากลางคืนพวกเราก็ต้อง แทรกซึม นะครับอันนี้คือเครื่องหมายนะครับเป็นเครื่องหมายหัวกะโหลกเขาเขียนข้างล่างว่าพรานพิฆาตแต่ภาพมันไม่ชัดนะครับ จะเป็นรูปหัวกะโหลกแล้วมีดาบเสียบนะครับแล้วก็อักษรตัวอักษรข้างล่างเขาเรียกว่าพรานพิฆาต นี่คือหลักสูตรจู่โจมของทหารพรานแห่งค่ายปักธงชัยเดี๋ยวมีภาพชัดๆอยู่นะครับ ภาพชัดๆนี่นะครับทาง ขวามือที่อยู่ข้างหลังของพันเอกหญิงนงนุชนะครับนั่นคือเครื่องหมายพรานพิฆาตของเรานะครับ มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ ก็คือหลักสูตรนี้เมื่อฝึกจบปุ๊บ มันจะเป็นหลักสูตรจู่โจมพิเศษของทหารพรานค่ายปักธงชัยจู่โจมชคห้าสามค่ายปักธงชัยก็จะมีค่าจู่โจมวันละหกบาทนะครับ หกสามสิบแปด เดือนละร้อยแปดสิบนะครับ ก็ ถือว่ายังดีนะครับ <laughs> นี่แหละครับคือหลักสูตรที่พวกเรา ต้องฝึกต้องเคี้ยวต้องเข็นต้องผ่านมันให้ได้เพราะว่าพวกเราต้องไปรบจริงๆ ฝึกจบปุ๊บพวกเราก็ต้องเข้าสนามรบอันนี้คือ การขึ้น เขาเรียกว่าถ้าเป็นทั่วๆไปก็จะเป็นหอนะครับกระโดดหอลงทางหน้าผาลงทางดิ่งอะไรต่างๆนะครับ เป็นเดดไลท์นะครับ นี่คือทหารพรานหญิงของค่ายปักธงชัยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชาย ก็จะต้องผ่านหลักสูตรพวกนี้นะครับสำหรับทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยครับ ที่อื่นนะครับหน่วยอื่นเขาจะมีหอ สร้างด้วยปูนช่วยด้วยสร้างด้วยไม้อย่างอย่างดีว่างั้นเถอะแต่สำหรับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเราอาศัยต้นไม้ใหญ่สูงนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปแล้วครับ เราก็ปีนขึ้นไปตามบันไดที่เราทำนะครับเสียวมากนะครับเพราะว่า มันสูงนะครับ เราขึ้นไปนู่นไปถึงยอดเลย ขึ้นไปถึงยอดไม้หรือยอดยางใหญ่สูงมากนะครับแล้วก็จะมีสลิงสลิงจากยอดยางตรงเนี้ย เลื้อยไปอย่างไกลเลยแล้วพวกเราก็จะ มีแต่ขอแต่ขอเกี่ยวกับลวดสลิงนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยโหน ไม่มี safety ไม่มี safe อะไรเลยเลยนะครับไม่มี safety ใดๆเลยนะครับเราจะต้องจับให้แน่น มันก็จะลอยมันเราก็จะปล่อยตัวให้ ลอยไปตามสลิงนี่แหละครับ อันนี้คือการทดสอบกำลังใจแล้วก็เอาไว้ใช้ในจริงๆนะครับเนี่ยพวกเราจะต้องลอยไปอย่างนี้แหละครับลอยจากยอดยางนู้นไกลๆนู่นมา ถ้าหากว่าตกใจหรือว่ามือหลุดนะครับ ตอนที่ยังไม่มาถึงน้ำก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่ายอดยางมันสูง และเป็นระยะทางนี่เป็นร้อยๆเมตรนะครับที่มันลอยมาเนี่ย อันนี้คือ ที่พวกเราใช้ฝึกนะครับ ก็มีคน เสียชีวิตเหมือนกันนะมีคนได้รับบาดเจ็บโคม่าเหมือนกันที่ว่า พุ่งลงมาอย่างเร็วกับรถสลิงแล้วทีนี้มันมันตรงที่ว่า สลิงไปสุดเนี่ยมันจะเป็น ต้นไม้ที่เขาไม่มัดกับต้นไม้แต่เผอิญคนนี้ปล่อยมือมันก็เหมือนกับวิ่งชนต้นไม้เลยครับ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับซึ่งมันไม่มี safety ไม่มีไม่เหมือนกับที่เขาทำในมาตรฐานในหน่วยรบพิเศษต่างๆเขาก็จะมีหอเขาจะมีเชือกคานเขาจะมีความปลอดภัยสูงกว่าพวกเราแต่พวกเรานี่ใจล้วนๆนะครับ ไม่มี safety ไม่มีอะไรมาเกาะไม่มีสลิงเกี่ยวกับตัว ใช้มือดึงใช้มือ ใช้มือจับ ใช้มือจับกับไอ้ตัวลูดลงมากับ สลิงนะครับถ้าเรามือเราหลุดเราก็ต้อง ตกลงมาก็มีสิทธิ์ตายนะครับเพราะว่าก่อนมันจะมาถึงน้ำเนี่ยมันก็ มาบนพื้นดินก่อนนะครับ ครับนี่ครับคือหลักสูตรของพรานพิฆาตทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยครับ โอ้อันนี้ผมเองนะครับก็เราก็จะมี ตามจริงเราก็จะมีการฝึก การดำน้ำนะครับตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่การดำน้ำนะครับภาพผมเอาภาพตัวนี้มาใส่ตอนที่ผมปฏิบัติการรบจริงในสนามรบจริงนะครับ ในการเข้าตีที่หมายก็ไปทางน้ำนะครับ เพื่อ ไม่ให้ข้าศึกได้รู้ว่าเรา จะเข้าไปทางโน้นนะครับเราไปทางน้ำเขาก็คิดไม่ถึงและก็อีกอย่างก็ปลอดภัยจากกับระเบิด จากทุ่นระเบิดของทางข้าศึกของเราที่วางไว้นะครับ อันนี้ก็คือร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งจอมอัศวินที่ผมอยู่นะครับจึงปฏิบัติการที่แนวชายแดน นะครับเป็นภาพจริง พวกเราฝึกหนักแล้วก็ไปรบจริงนะครับเพราะว่า เสียเหงื่อ ในการฝึกดีกว่าเสียชีวิตหรือเสียเลือดในสนามรบนะครับครูก็จะพร่ำสอนพวกเราเสมอนะครับ อันนี้ก็ผมเองนะครับตอนนั้น ซึ่งอันนี้คือการเข้าตีฐานทหารเวียดนามนะครับรอบๆฐานทหารเวียดนามเขาก็จะทำขวาก เขาจะทำแหลมๆอย่างเงี้ยเสียบไว้เต็ม ตอนที่เราเข้าตี ถ้าเราเข้าตีแล้วเราได้ใจเรากำลังวิ่งชาร์จเข้าไปไปก็จะไปถูกไม้แหลมๆพวกนี้แหละครับนอกจากจะมีกับระเบิดทุ่นระเบิดที่เขาดักไว้มีปืนกลที่เขายิงแล้ว เราก็จะ ถ้าเราวิ่งชาร์จเข้าไปเราก็จะไปถูกหนามพวกนี้แหละครับอันนี้คือ ไม้แหลมๆที่เขาทำไว้นะครับขวากเป็นขวากแหลมแต่ไม่ใช่ขวากหลุมนะครับ นี่แหละการรบในอดีตมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับมันก็จะ ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับในอดีตกว่าจะ กว่าจะมีวันนี้ได้ชีวิตผมมาย้อนไปดูก็เออก็ผ่านอะไรมามากเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ภูมิใจที่ได้ผ่านมาที่ได้ทำเพื่อชาตินะครับ อันนี้ก็คือทหารพรานหญิงนะครับทหารพรานหญิงแห่งค่ายปักธงชัยช่วงปีสองสี่นะครับเขาก็ฝึก ไอ้ภาพแรกๆที่ปีนต้นไม้ก็พวกนี้แหละครับนำโดยพันเอกหญิงนงนุชขาวดารานะครับตอนนั้นท่านก็ยศร้อยตรีร้อยตรีหญิงนะครับ ท่านก็สมัยสมัยก่อนในช่วงปีสองสี่นี้ จะใส่ชุดลายพรางนะครับทหารพรานเราก็ยังใส่ชุดลายพรางอยู่ มาเปลี่ยนช่วงปลายปีสองห้านี่แหละครับ อันนี้คือทหารพรานหญิงชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ฝึกหลักสูตรจู่โจมเหมือนผู้ชายแม้ว่าจะไม่เข้มข้นเท่านะครับแต่ก็ถือว่า ฝึกหลักสูตรการรบยิงปืนได้ฆ่าคนได้แน่นอนครับผมสามารถป้องกันตัวเองได้ นะครับแต่ภารกิจของเขาคือปจวหรือว่าปฏิบัติการจิตวิทยา ของสตมนำโดย ร้อยตรีนงนุชขาวดารานะครับ อันนี้ก็กองร้อยผมเองนะครับสำหรับสมัยก่อนนี้เราก็จะ ไม่มี จี พี เอส นะครับในการปฏิบัติการในการเข้าโจมตีที่หมายในการลาดตระเวน ตามแนวชายแดน เราก็จะใช้เข็มทิศนะครับมันก็จะมีแผนที่ การเช็คพิกัดก็จะมีแผนที่เข็มทิศเราก็เช็คนะครับวางมุมซึ่งผมเองก็ไปเรียนนะครับผมก็ถูกส่งไปเรียนในการเรียนแผนที่เข็มทิศ การขอปืนใหญ่การขอเครื่องมาช่วยนะครับซึ่งถ้าหากเราไม่แม่น เราไม่เก่งแผนที่เข็มทิศเราก็จะหลง หลงป่าหลงทางหลงดงหรือว่าเวลาเราขอปืนใหญ่ยิงสนับสนุนเราก็จะยิงถูกพวกเดียวกันเองนะครับเพราะว่าเรา บอกพิกัดเขาผิด เราจึงต้องเข้มในเรื่องพวกนี้นะครับนักรบเราต้องเก่งนะครับ อันนี้ก็ มีหัวหน้าสุรกิจกำลังวางแผนที่นะครับทางคนที่จดนั่นก็คือผู้กองสมบูรณ์ผบร้อย เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ด้านหลังที่ใส่หมวกปีกนั่นก็น้องชายผมเองนะครับสายยนต์เกตแก้วนะครับ ส่วนทางขวานี่ก็เป็นทหารพรานของเราถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับไอ้ยาวไอ้ยาวจริงๆผมก็ลืมมันละชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> พวกเราแม้ว่าจะรบหนักฝึกหนักนะครับหลังจากฝึกหนักเราก็ถูกไปรบทั่วประเทศ พวกเราไปรบ เราก็ต้องการรบมันต้องมีการเจ็บการตายเป็นของธรรมดา เรียกว่าทุกสมรภูมิอ่ะพวกเราต้องตายต้องเจ็บต้องพิการนะครับแต่พวกเราไม่เคยทิ้งเพื่อนไว้ในแนวหลังเลยนะครับพวกเราไม่เคยทิ้งเพื่อนเลย ไม่ว่าจะเจ็บจะตาย จะยากแค่ไหนพวกเราก็เอาออกมาที่หามหามกันอยู่กับหามเพื่อนเรานะครับ หลังจากที่ยิงกันถล่ม หนักหน่วงกันข้างในนะครับ คนที่เจ็บคนที่ตายก็หามกันออกมานะครับ เพื่อส่งกลับแนวหลัง คนที่ยังไม่เจ็บไม่ตายก็สู้ต่อไป เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยให้ลูกหลานอันนี้คือเรารบกับทหารเวียดนามนะครับเนี่ยภาพพวกนี้ มันก็เป็นธรรมดาครับอาจจะคนที่ถือ อาร์ พี จี นี่ก็คือผมเองนะครับกรกฎนี่แหละ ผมก็ตอนนั้นก็ใช้ อาร์ พี จี สอง อันนี้คือหลังเขื่อนลำนางรองนะครับหลังเขื่อนลำนางรองช่วงปีสองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับที่เราจะเข้าโจมตีเรากำลังเตรียมการที่จะเข้าตีฐานที่มั่นของพบค บริเวณเขาสกลนะครับ ผมในงานนั้นผมก็ ใช้ อาร์ พี จี สักหน่อยนะครับ <laughs> ซึ่งทุกคนก็ใส่ชุดลายพรางหมดนะครับตอนนั้นยังใส่ชุดลายพรางพอดีผม ยึดชุดสีดำของทหารเขมรแดงมาตอนนั้นของทหารเขมรเออใช่ของเขมรนี่แหละเขมรแดงนี่แหละเพราะว่าตอนนั้น ยึดได้มาชุดหนึ่งพร้อมหมวกพร้อมทุกอย่างเลยผมก็เอามาใส่งานนั้นผมใส่ไปในสนามรบ ปรากฏว่าถูกเครื่องบินฝ่ายเดียวยิงกันเข้าใจผิดคิดว่าเป็นข้าศึกเพราะว่าทุกคนใส่ลายพรางหมดผมมีผมคนเดียวที่ใส่ ไอ้ชุดดำนะครับ พวกเรานะครับไม่ว่าจะเจ็บจะตายยังไงรบไปทั่วประเทศ คนที่ไม่เจ็บไม่ตายก็สู้ต่อไปแต่เพื่อนเราที่เจ็บที่ตายเราไม่เคยทิ้งนะครับจะยากแค่ไหนเราก็ต้องเอาออกมา ก็อย่างที่เห็นนะครับเราต้องหามกันออกมาส่งกลับแนวหลังให้ได้ แล้วก็ ส่งไปส่งเสร็จแล้วพวกเราก็ กลับมารบต่อนะครับสำหรับคนที่ไม่เจ็บไม่ตายเพื่อนเรายังสู้รบอยู่ นะครับ อันนี้ก็สมรภูมิช่องบกนะครับหลังที่เราเข้าตีฐานทหารเวียดนาม ที่เนินสี่ศูนย์แปดถล่มกันมันหยดนะครับ วัตถุมันบอมอย่างหนักนะครับ ตามกันล่องแล่งกลับมานะครับ ซึ่งต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่า สนามทุ่นระเบิดแม้จะเป็นหินอย่างเงี้ยมันดักเต็มไปหมดเลย กับระเบิดทุ่นระเบิดไม่ว่าจะเป็นสังหารบุคคลไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม เอ็น หรือว่าเป็นแบบกบกระโดด มันก็ดักเต็มไปหมดทั้งฝ่ายเขมรดักทั้งทหารไทยดักทั้งเวียดนามดัก เต็มไปหมดต้องระมัดระวังนะครับ พวกเรา สมกับที่เราฝึกหนักนะครับหลังจากที่เราฝึกมาแล้วเราก็ต้องเข้ารบจริงๆรบจริงๆก็ยิงกันจริงๆเมื่อยิงกันจริงๆมันย่อมมีการเจ็บการตายเป็นของธรรมดานะครับทุกคนก็ทำใจ แต่มันคือหน้าที่ที่ทุกคนสมัครใจมาแล้ว เพื่อนเจ็บเพื่อนตายก็หามกันกลับมาส่งให้ทางบ้านไปนะครับคนที่ไม่เจ็บไม่ตายก็ รบต่อไปอันนี้คือหน้าที่ของทหารนะครับ ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของพวกเราเองแหละทหารพรานจู่โจมแห่งค่ายปักธงชัย ที่ ถูกส่งไปรบอยู่ทั่วประเทศนะครับถือกำเนิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่หน่วยรบพิเศษที่เก้าหนองตะกูอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ หลังจากที่ฝึกจบแล้วก็ รับภารกิจรบทั่วประเทศมีทั้งหมดสามสิบสองกองร้อยนะครับสำหรับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย สามสิบสองกองร้อยก็ ทุกเดือนจะต้อง อ่ารับ รับสมัครกำลังเพิ่มนะครับเพราะว่าพวกเราจะต้องเจ็บต้องตายกัน ต้องลาออกก็มีนะครับก็กำลังขาดไปแล้วก็ ต้องขอให้ มีการฝึก เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ อันนั้นคือหน้าที่ของเราอันนี้คือกองร้อยผมเองนะครับในการใช้ชีวิตในสนาม มันเป็นฤดูหนาวจำได้ว่าตอนนั้นภาพนี้ มันหนาวมากหลังจากที่เรายิงถล่มกัน แล้วเราก็กลับมาที่ฐานเป็นฐานลอยนะครับเราจะนอนตรงนี้ตรงนี้คืนหนึ่งแล้วก็เดินกลางวันก็ออกซุ่มจะออกลาดตระเวนกวาดล้างโจมตีพอค่ำเราก็ตั้งฐานลอยนอนแต่วันนั้นหนาวมาก เสียงปืนเสียงระเบิดเลยไม่กลัวเลยครับหนาวด้วยความหนาว บางคนนี่เสื้อผ้านี่เราเป็นเดินเป็นเดือนเดือนสองเดือนเนี่ยเสื้อผ้าขาดหมดนะครับ อย่างคนที่กางเกงขาสั้นก็โรเบิร์ตนะครับ ทหารพราน พิทักษ์ พิทักษ์เกิดนอกถ้าจำไม่ผิดนะครับก็กองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งอยู่นะครับทั้งหมดนี้ก็เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็เดินจนกางเกงขาดหมดเลยเราลาดตระเวนจรยุทธ์กัน จรยุทธ์กวาดล้างใช้เวลาเป็นเดือนเดือนสองเดือนนะครับ ชีวิตนักรบก็อย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นผมเองนะครับ ช่วงที่ปฏิบัติการแนวชายแดน อาวุธก็ต้องถือได้ทุกอย่างนะครับต้องยิงได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี จี ปืนอาก้า ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อย่างเงี้ยก็ต้อง ใช้ได้ยิงได้ เพราะว่า ในสนามรบจริงๆแล้วเราจะยิงเป็นอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องยิงเป็นหลายๆอย่าง อันนี้ก็คือผมนะครับ ที่แต่งชุดไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> เท่ตอนนั้นคิดว่าตัวเองเท่เพราะว่ายึดชุดเขมรแดงยึดชุดยึดยึด ยึดชุดของเขมรมาได้ก็เอามาใส่นะครับ เป็นชุดสีดำนะครับ ภาพนี้เอามาให้ดูนะครับในสงครามร่มเกล้านะครับ อันนี้เอามาให้ดูเพื่อนๆเราหน่วยฐานยิงของเรา ฐานยิงของเราก็จะลุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆหน่วยหน้าของพวกเราก็เข้าตีเข้าตีฐานยิงก็ขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เป็นปืนคอแปดสองนะครับซึ่งยิงกันแบบ ท่านดูฐานยิงของเรานะครับฐานของปืนคอ ยิงกันหนักมากนะครับ ยิงชนิดที่ว่า ฐานคอนี่จมลงไปในดินเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย ฐานปืนคอของเราจมลงไปเลย เพราะว่ายิงหนักมากนั่นเองนะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องจริงภาพจริงนะครับทั้งหมดนี่คือภาพจริงที่ผมเอามาเล่าสู่ฟังเป็นบางส่วนแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คนที่กำลังพูดวิทยุก็ผมเองนะครับช่วงนั้นได้รับคำสั่งด่วน ย้ายด้วยรถบัสนะครับพวกเราเดินทางไปที่ไหนก็ใช้รถบัสสีแดงนี่แหละ รถบัสพัดลมไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ เขาก็ไปส่งเรานะครับเรารับเช่าเหมาเหมาเรา เหมาไปทีละยี่สิบสามสิบคันวิ่งตามกันไปนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ ช่องพระไลเนินหกสี่สองช่องพระไลนะครับในปีสองเจ็ด ผมก็เป็นพนักงานวิทยุด้วยนะครับ ตัวเล็กกว่าเขาแต่ก็หนัก ทางซ้ายมือนี่ก็ที่อยู่ตรงไอ้นั่นรถก็เป็นพี่สุภาพนะครับ สุภาพตัวประโคน แล้วอยู่ข้างล่างนั้นเห็นแต่ยืนอยู่หลังผมนั่นก็ พี่สุนทรทหารพันสุนทรยางนามอินนะครับแล้วก็ผม ซึ่งพี่สุนทรก็ยังอยู่แต่ว่าพี่สุภาพรู้สึกว่าหายไม่เคยได้ข่าวเลยรู้สึกว่าได้ข่าวว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ นี่คือนักรบเก่าๆมาด้วยกันทั้งหมดนะครับเนี่ยสามคนเนี่ย ก็ผ่านสมรภูมิมาทั่วประเทศ นะครับ นะ ก็ ให้ดูภาพ นะครับที่เล่ามาทั้งหมดนี้คร่าวๆก็ครับ ว่านี่คือภารกิจของพวกเราของทหารผ่านจุดโจมค่ายปักธงชัย ไม่ว่าจะเป็นการฝึก ฝึกเสร็จแล้วก็ออกรบสนามจริงนะครับ นี่คือทหารพรานหญิงเขาของเรานะครับชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย อันนี้ก็ตัวผมเอง ในการเข้าโจมตีฐานทหารเวียดนามที่อีสานใต้ก็ รอบๆฐานเวียดนามเราก็จะไปเดินดูก็เห็นขวากเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นเหล็กแหลมๆเป็นเป็นไม้แหลมๆนะครับ อันนี้ก็แนวชายแดนนะครับ อันนี้ก็ผมเองสมัยนั้นจะอายุ ก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าผอมนิดนึงนะครับน้ำหนักก็สี่สิบหกถึงสี่สิบแปดกิโล ตัวเล็กๆสะพายทั้งวิทยุสะพายทั้ง ล็อกแซกทั้งปืนทั้งระเบิดโอ้ยคิดแต่ย้อนไปก็นึกสงสารตัวเองเหมือนกันนะครับ อันนี้คือหลักสูตรที่พวกเรา ต้องฝึกนะครับ ฝึกหลักสูตรในการจู่โจมนะครับในการรบพิเศษ อันนี้คือการลงเดดไลท์การลงมาจากยอดยาง พุ่งมาจากยอดยางเลยครับโดยใช้มือนี่ จับกับเหล็ก ที่เกี่ยวกับสลิงลูดตัวลงมาอย่างเร็วเลยนะครับ นี่ครับยอดยางที่เราจะ จากนี้ไปตรงที่จะลงก็เป็นร้อยๆเมตรนะครับก็ไกลแล้วก็ ถ้าเรามือจับไม่แน่นเราก็หล่นลงมาถูกตกกระแทกกับพื้นดินก็ตายแน่นอนนะครับ อันนี้ก็กำลังปีนขึ้นไปก็น้องๆทหารพรานหญิงค่ายปักธงชัยนะครับเนี่ย เพื่อนๆกันนะครับรุ่นนั้น อายุก็ไล่เลี่ยกันนี่แหละครับทุกวันนี้ก็เป็นยายไปหมดแล้ว ไม่รู้ใครอยู่ที่ไหนบ้างนะครับหลังจากค่ายปักเรายุบแล้ว นะครับ อันนี้ก็พันเอกหญิงดวงนุชยศปัจจุบันนะครับ ตอนนั้นท่านท่านก็ยศร้อยตรีท่านเป็นหัวหน้าทหารพรานหญิงค่ายปักธงชัย ภาพนี้อยู่ที่แถวหล่มสักหล่มเก่า เพชรบูรณ์นะครับ ในการไปแสดงตรงนั้นเพื่อที่หาทุน สนับสนุนพวกเราที่อยู่บนเขาค้อภาพนี้เป็นปีสองสี่นะครับสองพันร้อยยี่สิบสี่ ช่วงที่ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยขึ้นไปรบที่เขาค้อ ท่านก็ไป เปิดการแสดงที่แถวหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ขึ้นเขาค้อ นะครับ ก็นำภาพเก่ามาให้ดูนะครับอันนี้คือเครื่องหมายของ เครื่องหมายพรานพิฆาตหรือหลักสูตรจู่โจมของค่ายปักธงชัยมันก็ไม่ชัดนะครับ ภาพเป็นเบลอๆอย่างนี้แหละ <laughs> ครับก็ฝึกกันอย่างนี้แหละครับ อันนี้แหละครับคือทหารพรานจู่โจมพรานพิฆาต หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรจู่โจมพิเศษที่ เมื่อจบหลักสูตรแล้วทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยก็จะติดพรานพิฆาตไว้ที่หน้าอกด้านขวา เป็นเครื่องหมายจู่โจมและก็มีเงินค่าจู่โจมวันละหกบาท เดือนหนึ่งก็หกสามสิบแปดร้อยแปดสิบบาทด้วยความภูมิใจนะครับกับเงินเดือนอีกเก้าร้อยบาทที่ต้องไปรบทั่วประเทศ ครับผมอันนี้วันนี้ก็ขอเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในวันต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ต้องขอโทษไม่ได้ตอบคำถามนะครับ